สวัสดีครับ ก็กลับมาพบมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ในช่วงอยู่ดีมีสาระนะครับมื้อนี้บ่าวเค้กดนุชัยเมืองอำนาจนะครับ มีโอกาส ลงมาทุ่งนานะครับ จะมาเอาฝุ่น ไปปลูกต้นไม้นะครับมื้อนี้ กะมาเยี่ยมชมสวน มะละกอนะครับผมหรือบักฮุ่งบ้านเฮานะครับ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ไปรีวิวต้นบักฮุ่งที่ได้ปลูกไว้นะครับ ตอนช่วง หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้ผลผลิตแล้วนะครับผม ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักฮุ่งต้นนี้นะครับ ต้นน้อยๆนะครับ แต่ว่าหน่วย แบบมหึมานะครับ อันนี้นะครับ ท่านบอกว่าเป็นบักฮุ่งพันธุ์ แขกดำนะครับบักฮุ่งตำบ้านเฮา นี่ละนะครับ นี่มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นประมาณสูงเพียงหัวนี่แหละนะครับ แต่ว่า เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ หน่วยใหญ่แฮงนะครับ ประมาณหน่วยละเกือบสองโลได้นะครับ จับเบิ่งนี่หนักแฮง นะครับ อีกต้นหนึ่ง ประมาณสอง สองโลได้นะครับ สองกิโลได้หน่วยใหญ่แฮง ที่เซอร์ไพรส์สุดนะครับ ก็คงจะเป็นต้นนี้ นะครับ ดกแฮง ดกแฮงอีหลีนะครับ ให้เบิ่ง นับเบิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณสามสิบหน่วยนะครับ ต้นเดียว ก็เป็นอีหยังที่ถือว่า ให้ผลผลิตเกินคาดนะครับสำหรับการปลูกบักหุ่ง นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ ที่ได้ปลูกเพราะว่า อ่าแถวนี้นะครับกับ น้ำบ่ค่อยมีนะครับ อึดน้ำ ก็อาศัย น้ำจากสระนี่นะครับ ในการรดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้จัดระบบน้ำนะครับ เลี้ยวเข้าไป จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ซึ่งเค้กดนุชัยก็ได้ถ่ายรีวิวให้เบิ่งแล้ว รอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยว แล้วนะครับ มื้อวานมื้อก่อนก็ได้เอาขึ้นไปขายอยู่นะครับสำหรับกล้วย เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งกล้วยว่ามีกล้วยจักเครือครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นเครือกล้วยนะครับ หนึ่งเครือนะครับ นั่น อีกเครือหนึ่งนะครับ เครือที่สอง นี่ครับ อีกเครือหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่มีความสมบูรณ์นะครับ นับแล้วนี่ประมาณยี่สิบกว่าหน่วยนะครับ ต่อหวี ถือว่าสมบูรณ์แฮงนะครับ หายากนะครับ ที่จะมีกล้วยที่หวีจำนวนหน่วยหลายขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวย่างเลาะออกไปเบิ่งทางพุ้นนะครับ เพิ่นว่า จากการศึกษานะครับ ศึกษาเกษตรกรหลายๆคนนะครับ เพิ่นบอกว่า ว่าแต่ปลูกไว้นะครับ ทุกตารางนิ้วนี่มีคุณค่าแฮงนะครับ นี่กล้วยอีกสองหวีงามแฮงนะครับ น่าจะเป็นหวี หวีแรกของต้นนะครับ ซึ่งมีความสมบูรณ์หน่วยใหญ่แฮงนะครับ ตอนนี้นะครับ บ่าวเค้กก็กำลังนะครับ จะหาวิธีการนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้พืชผักแบบง่ายนะครับ ว่าจะเอาผักนี่ไปปลูกลงกระถางนะครับ นะครับ ให้สามารถที่จะเก็บจะกินได้ง่ายๆนะครับ เบิ่งรีวิวต้นกล้วยไปนำกันไปพร้อมกันนะครับ บางเทื่อนะครับ เฮามาปลูกอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่หลายคนเพิ่นก็อาจจะบ่สะดวกในการมาดูแลรักษานะครับ บ่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นหยังก็ตามซ่างนะครับ โดยเฉพาะผักนี่นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ทางอยู่ดีมีแฮงนะครับ Record หรือว่าในช่วงอยู่ดีมีสาระนี่นะครับ ก็พยายามที่จะหาเกร็ดความรู้ด้านเกษตรนำแหน่นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คือจั่งบ้านเค้กดนุชัยนี่เนาะครับ คันนาเฮ็ดนาแล้วนี่ก็จะบ่ได้เฮ็ดหยังต่อนะครับ ตอนนี้ก็จักหน่อยก็สิไถกลบนะครับ เพราะว่ามันขาดน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ขุดสาสาหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยังบ่เพียงพอนะครับ ต้องหาแหล่งน้ำเพิ่มนะครับ ถ้าเราจะปลูกพืชปลูกผักนะครับ นะครับก็จั่งใดก็ฝากไว้แหน่กันแล้วกันนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ อยู่ดีมีสาระจะพามาเยี่ยมมาชมต้นพืชต้นผักต่างๆนะครับ ซึ่งมื้อนี้เค้กดนุชัยนะครับก็มีโอกาสมาทุ่งนานะครับ เพราะว่าจะมาเอาฝุ่นไปปลูกต้นไม้นะครับ ไปปลูกผักใส่กระถางดังที่ได้เว้าไว้แล้ว เดี๋ยวผลสำเร็จมันจะเป็นแบบใด เดี๋ยวจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ